จากข้อมูลของกรมพัฒนาที่ดินปี 2548 รายงานว่า หลังช่วงการเก็บเกี่ยวข้าว ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีปริมาณฟางข้าวและตอซัง ซึ่งเป็นของเสียจากภาคการเกษตร โดยประมาณ 22.93 ล้านตันต่อปี ซึ่งมีปริมาณมากกว่าในพื้นที่ภาคกลางและตะวันออก เกษตรกรในหลายพื้นที่จัดการนาข้าว เพื่อเตรียมเพาะปลูกในรอบถัดไป ด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุดนั่นคือ การเผาฟางข้าว แต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่าการเผาทำให้เกิดฝุ่นและควัน หรือที่เรียกว่า Black Carbon ซึ่งนอกจากจะทำให้เกิดโลกร้อน เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเกษตรกร และในพื้นที่บริเวณรอบๆนาข้าวแล้ว ที่สำคัญทำให้สูญเสียธาตุอาหารที่อยู่ในดินของเราอีกด้วย หลังจากการเก็บเกี่ยวในพื้นที่นา1ไร่ เราจะมีตอซังและฟางข้าวเฉลี่ย 650 กิโลกรัม ซึ่งจะมีปริมาณธาตุอาหารเทียบเท่ากับการใส่ปุ๋ยยูเรีย 8.34 กิโลกรัม ฟอสฟอรัส 1.13 กิโลกรัม และโพแทสเซียม 22.04 กิโลกรัม คิดเป็นมูลค่าของค่าปุ๋ยประมาณ 939 บาท ดังนั้น ทีมสนับสนุนเทคโนโลยีและนวัตกรรม โครงการพลังชุมชนและนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน หรือ CEIS ที่ร่วมมือกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สมาคมพัฒนาศักยภาพและอัจฉริยภาพมนุษย์ และมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จึงได้นำผลงานเยาวชน โครงการ Move World Together มาปรับประยุกต์ใช้เพื่อแก้ไขปัญหาการเผาตอซังข้าว จึงเกิดเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกที่เหมาะกับการทำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งหนึ่งในพื้นที่ที่ได้ทดลองใช้ นั่นคือบ้านห้วยยาง ตำบลดงเมืองแอม อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น ในแปลงนาของนางหิรัญญาบำรุงเพชร ที่ปลูกข้าวมะลิ 105 ทำให้เราเห็นว่าจุลินทรีย์จาวปลวกนั้นสามารถช่วยเพิ่มผลผลิต ลดการใช้สารเคมี ปลอดภัยทั้งต่อเกษตรกรและสิ่งแวดล้อม
ดินนุ่มร่วนซุยดี แล้วก็ข้าวก็ได้เยอะขึ้นกว่าเดิม แต่ก่อนก็ใช้เคมีเนาะค่ะ
ถ้าของเก่ามันน้ำมันจะ ขุ่นมันจะแบบไม่ใสนะพอใส่นี่เข้าไปน้ำจะใสแบบมีลูกอ๊อดมีอะไรไหมเยอะไง
มีฮวก
ก็เรียก <laughs> ฮวก
<laughs> มีฮวก
มันเป็นมิตรกับพวก ไอ้ สัตว์พวกอะไรพวกลูกอ๊อดพวกอะไรน้ำก็สะอาดดีนะ ไม่มีสารเคมีมันดีตอนนี้
ผลจากการใช้จุลินทรีย์จาวปลวกในการย่อยสลายตอซัง จุลินทรีย์สามารถย่อยสลาย 100% ตั้งแต่วันที่ 3 และย่อยสลายอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ หากเทียบกับแปลงที่ไม่ได้ใช้จุลินทรีย์จาวปลวก 3 วันแรกย่อยสลายได้เพียงแค่ 80% จากนั้นจึงค่อยเพิ่มการย่อยสลายขึ้น และผลจากการใช้เพื่อเพิ่มจำนวนต้นต่อกอข้าว และเพิ่มอัตราผลผลิตนั้น แปลงที่ใช้จุลินทรีย์จาวปลวก มีความสูงถึง 89.7 เซนติเมตร ความยาวราก 26.4 เซนติเมตร จำนวนต้นต่อกอ 20.4 ต้นต่อกอ และมีจำนวนรวง 16.3 ต้นต่อกอ ส่วนแปลงที่ไม่ใช้จุลินทรีย์จาวปลวกนั้น มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ความสูง 85.6 เซนติเมตร ความยาวราก 24.2 เซนติเมตร จำนวนต้นต่อกอ 18.7 ต้นต่อกอ และมีจำนวนรวง 14.1 ต้นต่อกอ และผลผลิตข้าวจากการเก็บเกี่ยวในแปลงของนางฮิรัญญาบำรุงเพชร ปรากฏว่าแปลงที่ใช้จุลินทรีย์จาวปลวก น้ำหนักเมล็ดข้าวสดเฉลี่ย 891.2 กิโลกรัมต่อไร่ และแปลงที่ไม่ได้ใช้ได้เพียง 587.2 กิโลกรัมต่อไร่ จากการทดลองและใช้จริงนั้น เห็นว่าจุลินทรีย์จาวปลวกจึงเป็นทางเลือกใหม่ให้เกษตรกร ประหยัดค่าใช้จ่าย ช่วยเพิ่มผลผลิต และยังเป็นผลดีต่อนาข้าวของเรา ในการย่อยสลายตอซังข้าวอย่างรวดเร็ว ในระยะเวลาเพียง 3 วัน เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน และทำให้ข้าวเจริญเติบโตได้ดีอีกด้วย